สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่บริเวณแยกดาวคะนองเขตจอมทอง กรุงเทพมหานครครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไป สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ มาดูกันเส้นทางการเดินทางไปอย่างไรผมจะไปผ่านแยกมไหสวรรค์เข้าสู่แยกตากสินแล้วขึ้นถนนราชพฤกษ์ไปออกถนนบรมราชชนนี เข้าสู่สถานีขนส่งสายใต้เลยครับ ตรงนี้ถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เข้าสู่เขตธนบุรี เดี๋ยวเราเดินทางดูเส้นทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันเลยครับ รถค่อนข้างหนาแน่น ข้างหน้าเป็นแยก สัญญาณไฟจราจรตรงไป ตรงไปวงเวียนใหญ่บุคโลท่าพระครับ สองช่องจราจรขวามือด้านขวาจะ ลอดอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์ครับเดี๋ยวผมลงอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์ ความสูงที่ลอดอุโมงค์ก็4 เมตร 50 เซนติเมตรหรือ4 เมตรครึ่งครับ ลอดอุโมงค์ลงอุโมงค์ ทางลอดใต้ทางแยกมไหสวรรค์ ค่อนข้างมืดนิดนึงครับ ผมเปิดไฟหน้ารถ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ของทหารเรือครับ ซ้ายมือ เราขับตรงไป ข้างหน้าด้านขวามือโรงพยาบาลสมิติเวช ด้านขวามือครับโรงพยาบาลสมิติเวช ข้างหน้าครับแยกตากสินครับตรงไปวงเวียนใหญ่ขวามือไปถนนพระรามที่ 4 ซ้ายมือไปถนน รัชดาภิเษกครับเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายไปทางถนนรัชดาภิเษกแต่ขึ้นถนนราชพฤกษ์ครับ ขวามือไป เลิศศิลป์ครับไปสาทร เราเลี้ยวซ้ายครับ แยกตากสินเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าด้านขวาครับ สถานีรถไฟฟ้า BTS โพนิมิตร เราเบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับ หรือทางหลวงหมายเลข 3021 มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ไปถนนพระราม 3 ถนนรัชดาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายนะครับ ไปถนนกาญจนาภิเษก ไปถนนบรมราชชนนี เขตตลิ่งชันตรงไปเลยครับ ข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงครับ ไปถนนเทิดไทยกาญจนาภิเษกเบี่ยงซ้ายไปถนน เพชรเกษม ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงขวาครับ สองช่องขวาไปเพชรเกษมไปบรมราชชนนี ช่องซ้ายไปถนนเทิดไทยถนนกาญจนาภิเษก ไปบางแควงเวียนใหญ่ถนนเพชรเกษมเบี่ยงซ้ายครับสองช่องขวา ไปถนนบรมราชชนนี เบี่ยงออกข้างหน้านะครับไปถนนเพชรเกษมบางแควงเวียนใหญ่ ไปบรมราชชนนีขวาครับ ด้านซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS บางหว้าครับ ไปถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4 อีก 1 กิโลเมตร เบี่ยงออกซ้าย เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้านะครับ ไปถนนพุทธมณฑล พานนกหรือพานนกพุทธมณฑลสาย 4 ถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนกาญจนาภิเษก เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นครับรถเยอะ รถติดครับ น่าจะมีอุบัติเหตุครับรถติดชะลอตัว ด้านขวามือครับมีอุบัติเหตุ รถชนกันรู้สึก 3-4 คันรวด 1 2 3 4 คันรวดครับ อุบัติเหตุทำให้รถชะลอตัว ข้างหน้าตรงไปถนนนครอินทร์ครับ เลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกไปจังหวัดนครปฐมเลี้ยวขวาไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า พาต้าปิ่นเกล้าครับ ข้างหน้า เดี๋ยวผมเบี่ยงออกซ้ายครับ ไปถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครปฐมครับ เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เบี่ยงซ้ายอีกรอบครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครปฐม ไปสถานีขนส่งสายใต้ไม่เข้าเส้นด้านขวาครับ ไปตามทางคู่ขนานนี้ตรงไปเรื่อยๆเข้าทางหลักไม่ได้ครับไม่มีทางออกข้างหน้า ซ้ายมือหมู่บ้านนันทวันปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ ข้างหน้าเป็นสัญญาณไฟจราจรครับไฟเขียวไฟแดงขณะนี้ไฟเขียว ขับตรงไปเลนขวาสุดเป็นเลน กลับรถ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 1ครับ ต้องเลี้ยวเข้าซ้ายตรงนี้เราตรงไปนครปฐมตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือสถานีขนส่ง สายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนีกรุงเทพมหานครนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สถานีขนส่ง ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปการเดินทางในครั้งนี้ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ ด้านขวาขายตั๋วครับ